ถ้าวันนี้คุณอยากจะสร้างเงินได้เร็ว ครูมีหนึ่งทักษะมาให้ ที่จะทำให้คุณสร้างเงินได้เร็ว แม้ไม่มีทุน นั่นคือทักษะการไลฟ์ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะสร้างเงินได้เร็ว หาเงินได้เร็ว ให้คุณออกมาฝึกทักษะการไลฟ์ ออกมาทำการไลฟ์ เมื่อคุณมีทักษะในการไลฟ์ เมื่อคุณไลฟ์เก่ง คุณจะสามารถหาเงินจากมันได้ ที่สำคัญคุณสามารถสร้างเงินได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณออกมาไลฟ์ ถ้าวันนี้คุณออกมาไลฟ์ขายสินค้าให้กับตัวคุณเอง ยิ่งคุณไลฟ์ทุกวัน ยิ่งคุณไลฟ์เก่ง คุณยิ่งขายได้เยอะ มันจึงทำให้คุณสร้างเงินได้เร็ว และรวยได้เร็ว ถ้าวันนี้คุณไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง ให้คุณออกมาไลฟ์ในการให้ความรู้ออกมาสอน ออกมาให้ข้อมูลกับผู้คน เพื่อสร้างผู้ติดตาม เพื่อสร้างฐานแฟนของคุณ และสร้าง Personal Brand ให้กับตัวคุณเอง เมื่อคุณมีฐานแฟน ฐานผู้ติดตาม และมี Personal Brand ของตัวคุณเอง หนึ่ง คุณสามารถเปิดรับรายได้จากการเปิดรับของขวัญ เวลาคุณไลฟ์ คนที่ชอบในตัวคุณ ชอบในความรู้ที่คุณให้ คนที่ติดตามคุณ คนที่รักคุณ เขาจะให้ของขวัญคุณ คุณสามารถเอาของขวัญนั้นไปแลกเป็นเงินได้ สอง สร้างรายได้จากการรับสปอนเซอร์ เมื่อคุณมีฐานแฟน มีผู้ติดตามมากขึ้น มันจะมีเจ้าของแบรนด์ที่ให้คุณ tie-in สินค้าให้ผ่านไลฟ์ของคุณ มันจึงทำให้คุณสามารถเปิดรับรายได้จากการรับสปอนเซอร์ สาม รับรายได้จากการรับรีวิวสินค้าให้กับเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าที่เขาต้องการให้คุณทำการตลาดให้ สี่ รายได้จากการรับไลฟ์ขายสินค้าให้กับเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าในวันที่คุณยังไม่มีสินค้าหรือแบรนด์เป็นของคุณเอง เมื่อคุณมีแบรนด์หรือสินค้าเป็นของคุณเอง คุณก็สามารถไลฟ์ขายสินค้าให้กับตัวคุณเองได้ในอนาคต มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินได้เร็ว และเปลี่ยนชีวิตได้เร็ว ถ้าวันนี้คุณเป็นคนต้นทุนน้อย แล้วอยากสร้างเงินได้เร็ว คุณต้องฝึกทักษะการไลฟ์ เพราะทักษะการไลฟ์มันจะทำให้คุณสร้างเงินได้เร็วที่สุดในยุคนี้ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะสร้างรายได้จากการไลฟ์อย่างจริงจัง ทักหาครูไก่โต้งที่ ไลน์แอดได้นะครับ